เอาตั้งนะโมสามจบ คำว่านะโมนี่ เป็นคาถาบทแรก ของพระพุทธศาสนา มีบุคคลที่มากล่าวคาถาตัวนี้ ถึงสี่คนด้วยกัน มีสาตาคาริยโกท้าวสักกะเทวราชโอ้ยมาเปล่งเสียง จึงเป็นคาถาบทแรก อาตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คอยว่าตามลุงปั่นดังๆ โยพุทโธ อันว่าสมเด็จ พระศรีสันเพชร พระพุทธองค์ ทรงพระคุณนาม สิบประการ พระคุณนามเบื้องต้น เป็นประธาน คือพระอรหัง โยสันนิสินโน พระพุทธองค์ ทรงสถิตนั่ง เหนือรัตนบัลลังก์ อันวิจิตร ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ บารมี วระ โพธิมูเล ภายใต้พวงไม้ พระศรีรัตนะ มหาโพธิ์ พฤกษมณฑล มารังสเสนัง ยังพระยามาร กับพวกพล ให้วินาศหลีกหนี ด้วยพระสมติง
ด้วยพระสมติง
สบารมี
สัพบารมี
ที่สร้างสมพระองค์ใด
ที่สร้างสมพระองค์ใด
ตังปะนะมา
ตัมปะนะมา
มิพุทธัง
มิพุทธัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอไหว้
ขอไหว้
วันทนิยะ
วันทนิยะ
น้อมเสียนสิโรธ
น้อมเขียนสิโรธ
บูชา
บูชา
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
วาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
จำนง
จำนง
แด่พระองค์นั้นเถิด
แด่พระองค์นั้นเถิด
วางกรวยแล้วก็กราบสามครั้ง เอาลันคงสักสามครั้งสามลา
ปัญหาโลก
เอาถือกรวยขึ้นมา เอากล่าวตามลุงปั่นอีก โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเต
โมหะจิตเต
พระพุทธรัสมิง
พระพุทธรัศมิง
พระธรรมรัสมิง
พระธรรมรัศมิง
พระสังฆรัสมิง
พระสังฆรัศมิง
ปาปกโต
ปาปะโต
มะยากตัง
ยากตัง
โทสัง
โทสัง
สัมภปาปัง
สัมภปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้กล่าวสบประมาท
ได้กล่าวสบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าและลับหลัง
ต่อหน้าและลับหลัง
แก่พระพุทธเจ้า
แก่พระพุทธเจ้า
แก่พระธรรมเจ้า
แก่พระธรรมเจ้า
แก่พระสังฆเจ้า
แก่พระสังฆเจ้า
แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า
แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า
แก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า
แก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า
ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด
ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ขออย่าให้มีเวร
ขออย่าให้มีเวร
ขออย่าให้มีกรรม
ขออย่าให้มีกรรม
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบเท้า
ขอกราบเท้า
เข้าสู่ร่มผ้า
เข้าสู่ร่มผ้า
กาสาวพัด
กาสาวพัส
ตามรอยบาท
ตามรอยบาท
พระศาสดา
พระศาสดา
ในการบวชของข้าพเจ้า
ในการบวชของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอมอบบุญกุศล
ขอมอบบุญกุศล
ให้บิดามารดาของข้าพเจ้า
ให้บิดามารดาของข้าพเจ้า
ให้